เติมเกม Mecha Break ใช้แค่ ยู ไอ ดี หรือจะเติมผ่านบัตร Steam เลือกเติมได้เลยที่ Richmanshop ถูกคุ้มพร้อมโปรจัดเต็ม เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนสูงสุดนาน สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ มี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richmanshop Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามและดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ Mecha Break ทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีในการอัปเกรด mod นะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะไม่ได้พูดถึงการอธิบายว่า mod แต่ละตัวมีความสามารถอะไรนะครับ อันนี้ยังไม่พูดในคลิปนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าจะมาบอกวิธีในการอัปเกรด mod นะครับ จากสีฟ้าเป็นสีม่วง สีม่วงเป็นสีทอง เผื่อว่าเพื่อนๆที่มาเล่นใหม่ไม่รู้นะครับ ว่ามีระบบนี้ด้วย แล้วปกติแล้วนะครับ ตัว mod เนี่ย มันจะอ่าเราเปิดกล่องมาเนี่ยมันก็จะได้แบบอ่ะค่านู้นค่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรามี mod ที่เราไม่ต้องการเนี่ย มันเอาไปขายไม่ได้ หมายถึงว่าขายเป็นเงินฟ้าไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่เราสามารถที่จะขายเป็นเงินทองได้ แต่ถ้า mod มันไม่ดีก็คงจะไม่มีใครซื้อนึกออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีในการอัปเกรด mod ให้นะครับ เข้าตามนี้เลยนะครับผม Operation Storm นะครับ แล้วก็กดเข้าที่ mod นะครับ อ่า ในหน้านี้จะมีคำว่า Mod Assembly นะครับ ผมกดคลิกเข้าไปเลย โอเคเผื่อเพื่อนๆไม่เคยเข้ามาหน้านี้มาก่อนนะครับ ในหน้านี้จะเป็นหน้าที่เราจะอัปเกรด mod ได้นะครับ อย่างอันนี้ก็คืออัพจากฟ้าเป็นม่วง หรืออัพจากม่วงเป็นทองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนสักชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือมันจะให้เราใส่ mod สีม่วงเข้าไป สิบ อัน และเราจะได้ mod สีทองแบบสุ่มมาหนึ่งอันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใส่ mod สีทองเข้าไป มันจะแทนค่าด้วยสามนั่นเอง นี่เราก็มานั่งเลือกนะครับว่ามี mod อันไหนบ้างที่เราคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ ยัดมันลงไปเลย ซึ่ง mod ตอนนี้ที่ผมมีเนี่ยก็เป็น mod ที่ส่วนมากก็ใช้ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำการ เปิดกล่อง mod ออกมา ผมจะเปิดกล่อง mod นะครับ เพื่อที่หา mod เกลือๆจะได้ไปลองทำให้คุณผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวช่องเก็บของเต็ม <laughs> นี่ก็กลับไปที่หน้าเดิมนะครับผม Operation Storm Mod Mod Assembly แล้วก็มาดูกันว่าอันไหนบ้างที่เราไม่ใช้นะครับ โอเคพอเวลาครบ สิบ อันแล้วแบบนี้นะครับ จะใช้เงินฟ้าอยู่ที่ สามพัน นะครับ แล้วก็กดเลย มันจะเป็น cutscene เท่ๆแบบนี้ เราจะกดข้ามก็ได้นะครับ ให้คุณผู้ชมดูก่อนละกัน ทำครั้งแรก โอเค ออกมาเป็น mod อันหนึ่ง Energy Regen นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ Energy Regen ตอนที่เราใช้ Energy จนหมดเลยจะเร็วขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ไอตัว Energy Regen ที่เราได้มาเนี่ย ถ้าเผื่อว่าเราไม่ชอบนะครับผมเราก็สามารถที่จะเอามารวมกันเป็น อันใหม่ได้ โอเคผมหาก่อน มันอยู่ไหนวะ อ่าอันนี้นะครับอ่าสมมติเราไม่ชอบนะครับ เราก็กด รวมเป็น mod อันใหม่ได้ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ว่าจะเก็บอะไรไว้ไม่เก็บอะไรไว้อ่าผมมาเลือกเพิ่มอีกหน่อย โอเคอันนี้ผมใส่แบบเร็วๆนะครับ ขออภัยด้วยที่ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าอะไรเป็นอะไรเนาะเพราะว่าอยากจะลองให้คุณผู้ชมดู อันนี้เราก็ใช้ mod ทองผสมเข้าไปด้วยนะครับผมมากดสร้างเลย ครับ ได้อะไรมารอบนี้ Rebalance Delay โอ้โห ถ้าเผื่อว่าเราได้ mod มานะครับ เราสามารถเอาไปขายในตลาดได้ด้วย ถ้าหากว่าเรามั่นใจว่า mod นั้นมันดีและขายออกได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างอันนึงแล้วกันนะครับ ก็คือ Energy Regen Air นะครับ Energy Regen Air ก็คือตอนที่ตัวละครเราลอยตัวอยู่กลางอากาศ มันจะรี stamina ได้เร็วขึ้น ก็จะเหมาะกับพวกนักบินทั้งหลายนะครับอ่ะผมก็กด list on market แล้วก็ หาร้านค้าประมูลแล้วก็ขายไปเลย โดยที่ถ้าขายได้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ หกร้อย เงินทองเลยนั่นเองนะครับ แต่อย่างที่บอกนะว่าการขายใน หน้าร้านเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ player ว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเงินทองด้วย เพราะฉะนั้นก็ ต้อง วัดดวงกันพอสมควรนะครับ ถ้าแต่ว่าจริงๆ ปล่อยขายไปเราก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ อืม เราก็ปล่อยขายเล่นขำๆไปก็ได้เผื่อว่ามีคนมาซื้อนะครับ ผมเคยขาย mod ม่วงไปนะครับ ก็ออกด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์บอกได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลตรงไหนมันยาวเกินไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาตอบให้นะครับ ก็ฝากร้าน Richmanshop ด้วยนะครับผมสำหรับการเติมเกม Mecha Break นะครับ อย่าไปเติมผ่านเกมเปล่าๆเลยครับ เติมผ่าน Richmanshop คุ้มกว่าเยอะเลยนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้าไปดูหน้าร้านได้เลยติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ